กระสุนมา
ไม่เก็บไปมั่ง
ฮะอะไรนะ
บอกแล้วให้เก็บไปมั่ง
เก็บไปทำเหี้ยอะไร มันต้องเปิดกล่องทองแล้ว
ไปซื้อกระสุน
ไม่หรอกถ้าเกิดกูไม่ตายไปก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอก สภาพ
แต่ส่วนมากแล้วมันตายบ่อย skin แม่งเท่
ก็อดซิลล่า ปาระเบิดกูก็เป็นงั้นแหละ skin ก็อดซิลล่าระเบิดเหมือนกัน
เอ้ยบิ๊กอยู่ไหนเอ่ย
ข้างบน บิ๊ก
เฮ้ยบิ๊กนิ่งๆปะ
บิ๊กทำอะไรวะ
เหมือนบิ๊กจะนิ่งๆนะ
เชียละ
นิ่งนิ่งนิ่ง
เชียบิ๊กล่วงมาทำไงวะเนี่ย เรายืนถูกจุดด้วยนะ
โอ้โห เข้ามุมพอดี
เฮ้ย โทรศัพท์เข้าแน่เลย
เป็นไปได้สูงมาก
กูคนวิ่งมาว่ะเฮีย
ไม่เป็นไรเนียนๆดูก่อน
นะ เฝ้าไว้กัน สำหรับวิ่งมาเจอบิ๊กนี่ร้องเลยนะ
มาแล้วบิ๊กมาแล้ว
โอเค
ไป
ป่ะ
มาแล้วเพื่อน
นี่มานี่ลงท่อ
ไป ใช่
ไปไหนมาวะ
รับของอะดิ
เฮียรับถูกจังหวะซะด้วย เก็บตาย
เออ
บอกเขานะทีหลังเอาให้มันถูกๆหน่อยให้มันถูกๆจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยน
จบด้วยจ้า
กะเล็งให้ จะรีบไปปออยู่นู่น
กำลังเดินทางไปด้วยความเร็วต่ำ เฮ้ยหอม ได้กลิ่น
แล้วกินฮี
การ ถ้าในนี้มันต้องเล่นปรับภาพเป็นภาพอะไรอ่ะ จะ
อันนี้ต้องใช้ soft
ซอฟ
ถ้าในใต้ดินใช้ soft ถ้าเกิดว่า
ซอฟต์เหรอ
ใช่
ในโซนใช้ movie
ใช่ใช่
โอเค
ดีสุด
จะพยายามปรับให้คล่องมือ
อืม
มันเห็น มี มี นอนอยู่
มีด้วย
ไอ้เหี้ยเกือบน็อก ขยับไวมาก
อยู่ โอ้กูยิงติดรถไปเลยเฮียสุดยอด โอ้เฮียตาย
ไม่ละ ไอ้เหี้ยแม่งขยับโคตรไวอ่ะ
หัวแตก
อืม มันวิ่งมาละ
มีจุดอันนี้ ตามป่อง
เอ้าเฮียมันวิ่งไปละอะไรของมันวะ
หน้าคล้ายหรือเปล่า
ปวดฮะ
เจ๊บไอ้เหี้ยไม่มียาน้ำชิบหาย
เอาอันนี้ไปนี่ไป
โทษโทษโทษ
เดี๋ยวน้ำ ทิ้งให้สองอัน
มีตัวมา
เดี๋ยววิ่งไปทางโน้นให้
โอเคไปคีย์คนหนึ่ง
เรามาเรามา
เดี๋ยวยืมนี้ฮะ
ไหนจะมาดักกูไอ้ส้นตีน
ไม่มีที่เล่น
หืม
เจ็บชิบหายหนีไปแล้ว
ปอเข้าไปเลย ไป ปอเฝ้านี่ก็ได้เดี๋ยวเราไป
ตอนนี้ ประกาศของตัวแฟนแมนยูไม่ให้กลับบ้านให้อยู่จนจบเกม
ไล่ทางนู้นเนี่ย
ดักมันได้อยู่ถ้าเกิดมันเข้ามา
อยากดู
โอ้โหเหี้ยยกเลิกกันเลย
สองตัว เนี่ยต้องรอมันเข้า
อืม
ออกไป
รอมันเข้าก็ได้จ้ะ
ได้ได้ได้
น่าจะไม่เข้ามึง เฮ้ย
ทำทรงเหมือนจะเข้าแค่นั้น มันไปทางปอ
อุ้ย เหี้ย
ยังอยู่
ใช่
นิ่งเลยนะผมดักหลังให้
มันยิงใครอ่ะ
น่าจะยิงไอ้ตี้อีกฟากหนึ่งคิดว่า
ยิง
อ๋อเหรอไอ้เหี้ยใช่ใช่
อีกฝั่งหนึ่งปะ
เพราะว่ามันดักกันอยู่ทีแรกอะ
อืม
แค่มันดักกันอยู่
โอ้ขวัญเพิ่มด้วยวะพอ
ทำท่าจะมาแล้วดิน่าจะเข้า เดี๋ยวบิ๊กปล่อยให้มันเข้ามาก่อนนะผมช้อนหลังให้
เดี๋ยวน้ำลองตกไอ้พี่ กระบาดตก ลูกน้อย
ปล่อยมันเข้ามาผมยิงหลังให้
จะออกมาเป็นพี่อะไรก็ไม่รู้
สองเหี้ยอะไรวะนะเฮ้ยเข้าแล้ว
เดี๋ยวให้มาก่อนผมยังไม่
รอ ยัง
ก็เดี๋ยวเราไปหา
โอเค
มาตัว
พวกบีกันนะ สวย
ล่วง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
วิ่งเข้าไม่ได้เหรอ
เชี่ย
ต้นตีนเอ้ยหมด มา
หมดใช่ไหมไปเป็นหนึ่งรอไฟรอไฟ
ไอ้เหี้ยหมด เออไม่เป็นไร
ดึงวิ่งดึงวิ่งดึง
แต่มันหนีตีอื่นมาหรือเปล่า มี
มาแล้วนะถอยไปก่อนไหม
วิ่งวิ่งเข้าไปแล้ว
เขาอะ ชอบอะไรพวกนี้ แล้วก็เดินป้าออก ก็เดินมาค้นกับป้าอยู่ ก็เลยบอกว่าเอาเลยลูกอยากได้ก็หยิบไปเล่น
มันอยู่
เหรอ
อยู่หน้าประตู
ตายโอ้
ความยาก
เหี้ยลูกไฟเหี้ยกูตายแน่
ทำยาอยู่นะ
รอดได้ไงวะกู บ้าบอ
เรียนลงมา ที่นมเสร็จ
อะไรวะเนี่ย
ได้ด้วยที่
เวนอม
ไม่ใช่
หืม ไม่เอาของยัง
อะไรก็ไม่รู้ คือของจริง
โอ้โห ช่วยคอยแน่ช่วยคอยแน่
อ้าวโอเค สวยสวยสวย
ล่วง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 
เชี่ยไม่มีระเบิด ขอดูศพนี้กันเผื่อมีระเบิดโอเค thank you
มีตรงไหนบ้างมีแค่ตรงนั้นใช่ไหม
ข้างใน
แค่นั้นเลยใช่ไหม
อ๋อมีขวาด้วยเอ้ยมีซ้ายด้วย
ใช่ใช่
อ๋อมีซ้ายด้วยอีก
มีซ้าย
ตายด้วยเหรอ โอเคแจก
เกือบลงมาแล้วดีนะที่ปอบอก
ให้สมุน
มัน ไม่งั้น
ใครจะโม้
ออกไปเล่นของโดนให้
ซ้ายซ้ายกี่ตัวปอไม่งั้นจะเอาซ้ายก่อน
ไปต่อให้แป๊บนึง วิ่งไป
ซ้ายเหมือน ทำไมเหมือนจะไม่มีแล้วอะ
เออซ้ายไม่มีแล้วซ้ายไม่มีแล้ว
เช็คปะ ซ้ายไม่มี
ซ้ายไม่มีซ้ายไม่มี มันอยู่ซ้ายมันอยู่ตรงนี้นะ
มาฝั่งนี้แล้ว
Marked a location.
มันอยู่ฝั่งนี้ด้วยแล้วก็เสา
Marked a location.
เสาฝั่งนู้นด้วย
ที่ต้องระวังคือในโซนจะออกเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม
โคตรน่ากลัวเลย
อยู่ซ้ายระวัง
เจ็บมากเจ็บมาก
ต้อง
มีอีกไหม
ต้องมีอีกดิ เอ้าไอ้เหี้ยแอบอยู่นี่
โอ้เหี้ยวิ่งผ่านเลยกู
เออ เฮ้ยขโมยเกาะไปตัวหนึ่งมาเก็บเกาะด้วยเกาะหมวกตัวนี้
ทำไมเดี๋ยวนะนี่สองตัว
เออมันมีแค่สองตัว
น่าจะมีแค่สองตัว
หมวกเนี่ยแบ่งๆกันไปดิไป
I got supplies.
เอาเลยเอาเลยได้ละได้ละ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย แต่พอเก็บหมวกด้วยเลย
ไปไหนต่อดี
ปออ่ะหมวกอ่ะมาดิ มีใครยังไม่ได้อะไรบ้างอ่ะกูได้เกาะมาตัวละ
ได้ละได้ละ ได้เกาะมาตัวหนึ่งเหมือนกัน
ปอบิ๊กอ่ะปออ่ะ
อ๋อ
อ๋อปอได้เกาะ
ปอได้เกาะละโอเคนั้นเก็บเลยที่เหลือ
บิ๊กอ่ะบิ๊กเก็บหมวกไปไว้ก็ได้
อ่ะได้แล้วได้แล้ว
มันน่าจะเก็บของพวกนี้ได้ไหม
โอเค
เปลี่ยนไฟหน้าร้านไหมคะ ไม่เอา อะไรคะหนู ฮะ อ๋อก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยมีไหม
มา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  จะออกจะออกกำลังจะออก
เออว่าจะออก
มันได้ยินเสียงเรา
นี่นะ ได้ยินเสียง
ถ้าไม่ได้ยินเสียงเรา
มันออกมาแล้ว
ถอยได้ปะ
บิ๊กวิ่งถอยมาบิ๊กวิ่งถอยบิ๊กวิ่งถอยมา
ถอยได้อยู่นะ ต้องถอยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูวิ่งไงเดี๋ยวกูวิ่งไงไม่ต้องแล้ว
ไม่ทันละไม่ทันละให้บิ๊กวิ่งออกมาดีละมันจะได้ไม่ปาระเบิด
โดนเน็ตมาตัวเลย ใครนิ่งใครได้
ใช่เนี่ยมันดักเราอยู่
เออ เดี๋ยวมันก็ต้องคิดว่าไอ้เหี้ยพวกนี้ใส่ลับปะวะ
อืม
สักหนึ่งก็จะวิ่งออกมา
ใช่ใช่
อืม
เหมือนกันไม่เหมือนหก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รอให้มันออกมาก่อนนะ
อืม
รอมา
สองตัว
ก็กูจะได้ยิงได้ เฮ้ยไม่ได้ก็เล่นเลย
มันต้องยิงว่ะไอ้เหี้ย มันเล็งกูเลย
โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น สวยอีกตัวหนึ่งเออหมด thank you
โซจ้าโซจ้า ไอยอมแพ้นี่คืออะไรอ่ะ
อย่ากดเชียร์นะ
ถ้ากดแล้วมันจะทำไงนะ
ก็
กดแล้วตายเลยนะ
ตายเลย
เออ
โอ้โหสัตว์แล้วปุ่มโคตรใหญ่เลยเวลาอยู่ในหน้าจอ
เออ ใช่
ปุ่มเท่ากับปุ่มชุบอ่ะ
อืม เฮ้ยมาเก็บของแล้ว ก็แค่นี้แหละพอละ เอาสองอย่าง
ปุ่มยังเด่น
อ๋อถ้ากดก็คือตายเลย
ใช่กดแล้วตายเลย อย่าเผลอไปกดเชียร์นะ
ทำมาทำไมวะ
ว้าวุ่นเลยนะก็พวกแบบว่าจริงๆมันอยู่จากแรงนั่นแหละมา แล้วพวกแบบว่าเฮ้ยขี้เกียจรอแล้วกดตายไปเลยไม่ยอมยอมไปอะไรประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ
เออ
เดี๋ยวลงในน้ำหมด
มีเอ็มเคโม ขอแล้วกัน
เอาอะไรเอาอะไร
เอาเลยครับ
เอ็มเคโม
โอ้ย
เกาะหมวก
Marked a location.
ขอของขายแล้วกัน <laughs> เอาไปซื้อกระสุนหน่อย
I got supplies. I got supplies.
ไอ้เหี้ย
เออ
โอเคเต็มกระเป๋าละ thank you thank you
มีหมวกเหลือใครเอาอีกเปล่า
โอ้แต่งปืนไปนะ
ไม่เอาละเอาเลยเอาเลย
ปออ่ะปอได้ อะไรมั่งยัง
ได้เอ็มเคม่วงกับไอ้นี่ละพอละเอ็มเคม่วงหมดละ
แล้วผมจะได้เก็บไอ้นี่ อะไรวะ
เก็บเลย
หมวก
กูเอากระทะมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้แม่งเปลือง
เฮ้ยกระทะขอ
ฮะนี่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 อยู่นี่อยู่นี่
I got supplies.
มาเก็บจากบอทมา นี่ของใช้ของใช้มั้ง ของกินของใช้อาเยลูลู
นี่อย่างนี้เราก็ไม่ต้องเข้าแล้วดิวะเพราะข้างในโซนก็น่าจะหมด
หมดแล้วไอ้พวกนี้ฟาร์มให้แล้วนะ
เนอะ
อืม
พวกเหี้ยนี้ฝากมาหมดแล้วไม่น่าต้องเข้าแล้วกูว่า
จริง ไปออกไงกูเด้
ไม่รู้จะออกเริ่มตามใหม่ไม่รู้จะไปทำอะไร
กูขอออก <laughs> กูขอออกมาเถอะไม่ได้ออกสักละสักตาเลยเฮีย
ขอออก ขอออกเหี้ย
ชิบหายกูขอออกกันนะ ไอ้เหี้ย
ขอออกว่ะ
ปกติไม่เคยนะปกติบอกเฮ้ยเข้าเลยเข้าเลย
สุดยอดว่ะ <laughs> ขอออก
ยอมมาตอนนี้ขอยอม
เนี่ย
กูรอบนรถคนแรกเลยเนี่ย
ไปเลย
อ้าวขึ้นบนกันเหรอโอเคโอเค
เดี๋ยวกูเป็นมนุษย์ห้าวิ่งบนให้
ได้ สักพักแม่งวิ่งลงมาข้างล่างเนี่ยไอ้เหี้ย เอ๊ะ อ๋อ
อ้าวเหี้ยเพื่อนมาบนกับกูหมดเลย
ใช่อะดิกูอยู่คนเดียวเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ไม่ได้ดูจอ
เรียบร้อยใส่รับ 4-1 ทิศซ้าย
รอเหี้ยอะไรละเกาะโล้นอยู่ด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเราเซต6อะถ้าเจอสายรับปืนลูกสนิมแต่ถ้า 4-1ถ้าเล่นเล่นเก่งๆก็ตายเหมือนกัน
ตายไอ้เหี้ย
พวกยิงตายหมดอะ
เผลอๆมันไม่ใช่ลูกสนิมมันเผลอๆมันเปิดกล่องได้ลูกฟ้าอะไรเงี้ยลูกม่วงอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยก็ตายอยู่ดี
คิดถึงแพนด้าใช่ไหมเนี่ย
อืม
ต้องหาเด็กกับปูให้แล้วตรงนี้
ไอ้ ฮะ
ต้องหาเด็กกับปูให้แล้วเอาไปปูเองได้ยังไง
อืม บิ๊กจัดให้ดิ เอาเจ๊หงจัดให้ไอ้คีหน่อย อีก120เอ้าบิ๊กดูอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยบิ๊กไปนี่ ไปปูที่นอนแป๊บหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวมาใช่ไหม
บิ๊กว่าให้เล่นก่อนตาหนึ่งเดี๋ยวมา
อ๋อโอเค สักกระสุนกัน ไอ้เหี้ยซ่อมเกาะนี่แพงเหมือนกันนะ57,000
โคตร
เอ๊ะ อ๋อลืมเก็บมาเนี่ย